ชไวเวิร์สทไส้กรอกชั้นดีจาก Bucher ที่หอมหนัง กรอบเพราะรมควันอย่างพิถีพิถันด้วยสูตรลับเฉพาะของ Bucher จึงได้ไส้กรอกที่หอม กรอบไม่เหมือนใครเนื้อเต็มคำ
กรอบนะ
กรอบทุกจังหวะความอร่อยชไวเวิร์สจาก Bucher อร่อยเนื้อเนื้อคุณภาพเน้นๆชไวเวิร์สทไส้กรอกชั้นดีจาก Bucher ที่หอมหนัง กรอบเพราะรมควันอย่างพิถีพิถันด้วยสูตรลับเฉพาะของ Bucher จึงได้ไส้กรอกที่หอม กรอบไม่เหมือนใครเนื้อเต็มคำ
กรอบนะ
กรอบทุกจังหวะความอร่อยชไวเวิร์สจาก Bucher อร่อยเนื้อเนื้อคุณภาพเน้นๆ